วันนี้วันที่เก้าป่ะ
ตีตีแจ๋วไปแล้วไปแล้ว
วันที่เก้า
ไม่ไม่ไม่เลยไม่ไม่
เดือน เท่าไหร่เดือนเก้า
เรียนโตแล้วนะ
ทำได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครอบครัวแสนพิลม
อายิ้มหวานดิ อ่ะสิบสี่ฮะอะไรติดหัวพ่อ สิบสี่
พ่อแม่ลูก
เดีย
อยากเข้า
เขาไม่ได้
จะเข้าไปไหนคะ
เยี่ยมัน
คุณไมเลิฟจะเข้าไปไหนคะคุณไมเลิฟค่ะ
เขาไปไหนลูก
ฮะเอ้
เราอยากใส่แมสเข้าไป
ย
แต่แม่เข้าไปไหน
ใส่แมสเข้าไป
อุ้ย
อยากเข้าไปนั่ง
จะเข้าไปนั่งเหรอคะ
เข้าไปนั่งที่เก้าอี้ใหม่
เก้าอี้ใหม่
อยากใส่แมสอ่ะ
อืม จะไปเหรอ นี่ก็ใกล้ชายเลนะข้างหน้าเป็นทะเล อันนี้เขาเรียกที่ไหนนี่อันนี้เขาเรียกบ่อนอก
แม่แม่หนูอยู่ไหนอะแม่แม่ ไปไหนอะ แม่แม่หนูอยู่
อ่า เราอยากไปนั่งเก้าอี้นู่นเหรอ ไปนั่งได้แต่มันร้อนนะข้างในอ่ะ
เขาไม่ได้เปิดแอร์
ตกไปอยู่ตรงปลานั้นได้ไหม
ฮะ
ไม่ต้องอะไรซนเลย
แม่สวยไหมคะ นี่คือหน้าตาของ คุณแม่ค่ะ ผู้มี จิตใจอกอ้อมอารี อันนี้คุณลูกที่หันหลัง
ไอเกงในปะคะ
<laughs>
เดียทำไม
อันนี้อะไรนะคะ
ไอ้ลูกเล็กชื่อน้องอะไรคะ
น้องน้องไม้เลิฟค่ะ ไม่ใช่น้องไม้เลิฟ
อืมเอ้ยอะไรเนี่ย คนนี้ชอบกินอาหารโอ้โห
น่ากลัวมาก
โอ้โห จียอนเลยเขาเรียกอะไรนะ
พีจีออน
เอาจีออน
พีจีออน เขาจะเป็น
แล้วคนนี้อ่ะคนนี้
ผีท่อน้ำเขาจะเป็นผีท่อน้ำ
คนนี้ใกล้ๆดิฉายคนนี้ใกล้ๆดิ คนนี้อะไรน้องอะไร
พีจีออน
อ่ะน้องอ่ะอ่ะคนนี้ทำบ้างคนนี้ทำบ้างเดี๋ยวคนนี้ตกใจตัวเองอ่ะแล้วพ่อฉาย
ห้าห้าห้า ห้า ห้า แม่เจอผี นี่คือผีตัวจริง
เออน่ากลัวมากว่าไม่เดีย
คือผมหนูยาว
น่ากลัว
เทพโพหาแก่
<laughs> โอเคบ๊ายบาย
อยากรู้ว่าน่ากลัวไหมยังไม่เห็นตอนปิด